ร้องว้าวเลยแหละค่ะ ชาวเน็ตฮือฮาหลังเห็นแม่แอฟใส่ชุดกระโปรงสั้นแบบนี้ค่ะ เรียกได้ว่าเข้าไปเป็นพิธีกรรายการสามแซ่บอย่างเต็มตัวแล้วล่ะค่ะสำหรับคุณแม่แอฟทักษอร ภักสุขเจริญ หลังจากที่ทางค่ายผลิตรายการประกาศออกมาว่าทางด้านแม่แอฟจะมาดำเนินรายการแทนหมาอ่อนนภาทำให้หลายคนก็กังวลอย่างมากเลยค่ะว่าลุคที่เรียบร้อยของแม่แอฟนั้นจะสามารถพูดคุยแบบแซ่บๆร่วมกับพิธีกรอีกสองคนได้หรือไม่อย่างสาวชมพู่และกะละแมนั่นเอง และแน่นอนล่ะค่ะว่าด้วยความที่แม่แอฟเป็นมืออาชีพทำให้เธอสามารถปรับตัวเข้ากับพิธีกรคนอื่นๆได้อย่างรวดเร็ว อย่างคอสตูมล่าสุดที่ใส่ในรายการโดยเพจรายการสามแซ่บนำภาพที่สามพิธีกรอยู่ในชุดสีสันสดใสลายดอกไม้ โดยชุดเดทของแม่แอฟนั้นสั้นเหนือเข่าขึ้นมาเลยล่ะค่ะงานนี้ทำให้หลายคนถึงกับกดว้าวเพียบเลยละจ้ะแม่เจ้า ลองมาชมภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะ